Toyota Camry โฉมปัจจุบันนี้เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2018 ก็เรียกได้ว่า 3 ปีแล้วนะครับสำหรับการทำตลาดและเขาก็ได้ฤกษ์ในการ minor change อย่างชนิดที่เอานะเยอะที่สุดเท่าที่ Camry เคย minor change มาสำหรับโมเดลนี้แล้วนะครับ แน่นอนครับถ้ายังจำกันได้เราเคย พาทุกท่านไปสัมผัสแล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ในครั้งนี้จะเป็นการทดลองขับแต่ก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันนะครับสั้นๆง่ายๆกับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากโฉมเดิมไปดูกันฮะ Camry Minor Change นั้นมากับราคาเดิมนะครับและคันที่เรามาทดลองขับนี่คือตัวท็อปสุด 1,809,000 บาทนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของเวอร์ชันนี้ก็คือโฉมกระจังหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับมีการตัดเอาแถบสีฟ้าที่อยู่ในโคมไฟเนี่ยเอาออกไปนะครับในขณะที่ไฟท้ายก็เปลี่ยนแปลงใช้วัสดุแบบใหม่นะครับส่วนล้อเป็นล้อขนาดขอบ 18 นิ้วลายใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับการเปลี่ยนแปลงของภายในนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 4 จุดนะครับจุดแรกคือพวงมาลัยเปลี่ยนวัสดุหนังใหม่จับแล้วเนียนขึ้นดีขึ้นหน้าจอเปลี่ยนเป็น 9 นิ้วจากเดิม 8 นิ้วใหญ่ขึ้นดีงามลายไม้เปลี่ยนเป็นลายใหม่นะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วก็ตัวแผงทางด้านข้างนะฮะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นวัสดุที่ผิวเนียนขึ้นก็เรียกได้ว่า ดีขึ้นนะครับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ Toyota ใส่เพิ่มให้กับ Camry Minor Change ครั้งนี้นะครับนั่นคือการใส่ระบบเสริมความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีอะไรบ้างกล้องมองรอบคันนะครับแล้วก็กล้องที่ส่องทางด้านหน้าสามารถตรวจจับจักรยานและคนได้พร้อมด้วยระบบควบคุมความเร็วและปรับลดความเร็วอัตโนมัติแบบ All Speed นะครับ รวมถึงลดความเร็วในขณะเข้าโค้งได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน และระบบเตือนก่อนการชนทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติหรือ RTCA นั่นเองครับ ความรู้สึกแรกนะบอกเลยในห้องโดยสารนี่พวงมาลัยที่เปลี่ยนมาเนี่ยสัมผัสแล้วมันเฮ้ยนวลมือดีแล้วจังหวะออกตัวแบบนี้ครับแบบขับเหมือนธรรมดาปกติทั่วไปเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเพียงอย่างเดียวเครื่องยนต์ไม่ได้ติดขึ้นมานะครับเงียบมากแอร์นี่เขาได้นาโนด้วยนะ มีตัวกรองอากาศ ก็ถือว่าเหมาะกับสภาพอากาศในปัจจุบันนะครับจอ 9 นิ้วที่ ติดตั้งเข้ามาใหม่เห็นชัดแล้วก็การแสดงผลต่างๆเฮ้ยผมชอบ กดข้อมูลมาปั๊บ นี่ เจ๋งว่าล่ะเห็นการทำงานของระบบขับเคลื่อนอย่างชัดเจนมากนะครับ Camry Hybrid นี้มากับระบบขับเคลื่อน THS Toyota Hybrid System 2 นะครับชอบอะดูแล้วแบบ ให้ความรู้สึกที่ดีนี่ทุกอย่างใช้งานง่ายหน้าจอก็จะแสดงผล การขับขี่แล้วก็ปรับ รูปแบบการแสดงผลได้อย่างที่เราต้องการนะครับว่าจะโหมดไหนบนพวงมาลัย multifunction เนี่ยครับรวมถึงในส่วนของระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะปิดมันได้และเปิดมันได้ผ่าน พวงมาลัยตรงนี้ครับนี่ใช้ง่ายครับผมชอบ เรียกว่าเป็นระบบที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ นะครับ และทันทีที่เรากดคันเร่งหนักเท้านิดนึงนะครับ ก็จะ เครื่องยนต์ติดขึ้นนะครับ ซึ่งการติดเข้ามาเนี่ยฮะก็จะทำทั้ง2หน้าที่นะใช้ในส่วนของการขับเคลื่อนตัว รถยนต์ด้วยแล้วก็ชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับปริมาณของแบตเตอรี่และความต้องการใช้พลังงานในขณะนั้นง่ายๆครับพฤติกรรมการขับขี่ของคุณนั่นเองส่วนแบตเตอรี่คุณไม่ต้องห่วงนะครับเขาจะชาร์จต่อเมื่อ แบตลงไปต่ำกว่า 40% คือจะไม่รอจนแบตหมดแล้วถึงชาร์จไม่ใช่นะครับแค่ต่ำลงไปถึงแตะแถวแถว 40% หรือหลุด 40% ไปนิดหน่อยเขาจะเริ่มต้นชาร์จทันทีและจะไม่ชาร์จจนเต็มนะครับเติมเข้ามาเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการเติมเต็มสุดอยู่ระหว่าง 80-90% สมมุติถ้าคุณลงเขาอย่างเดียวนะครับไฟเขาก็จะชาร์จเข้ามาเยอะแต่เขาจะไม่เติมจนเต็มนะเขาจะเติมแค่ประมาณ 80-90% แล้วก็จะเอากำลังไฟมาใช้งานนะครับ ในแง่ของสมรรถนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรนะครับผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของไฮบริด ซึ่งจะเป็นทั้งแบบซีรีส์และแบบ parallel เราเรียกมันว่า Integrate Hybrid นะครับมีทั้ง2รูปแบบในการทำงานรวมถึงสามารถที่จะใช้เครื่องยนต์ล้วนๆในการขับขี่ได้นะครับ ซึ่งปัจจัยในการเลือกใช้งานระบบเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความต้องการพลังงานในขณะนั้นและปริมาตรของไฟในแบตเตอรี่ที่มีอยู่นะครับชอบในแง่ของความนวล เวลาที่เรากดคันเร่งนะครับเพราะเกียร์อัตโนมัติของเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับแต่ถามว่ามีแรงดึงไหมนี่ทำให้ดูนะครับนี่ความเร็วคงที่อยู่ที่ประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมกดนะ เนี่ย มีดึงนะขึ้นมาเลยครับ100 110 120นี่ครับคอสะพาน เนี่ยขึ้นไวมากครับ แล้วทันทีที่เราปล่อยคันเร่งไฟชาร์จกลับนะ ตัวนี้เป็นระบบ Regenerative Braking นะครับยิ่งถ้าเบรกก็จะยิ่งชาร์จ ไฟกลับเข้าไปได้เยอะขึ้นและตัวแป้น Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยตรงนี้เป็น Change Gear นี่ คือถ้าคุณอยาก ขับแบบสนุกสนาน Camry ตอบโจทย์ตรงนี้ครับ จังหวะออกตัวเนี่ยจะเป็นใช้มอเตอร์เป็นหลักเนี่ยเสียงเครื่องแทบไม่มีเลย และที่สำคัญคือเสียงยางบนถนนเนี่ยเงียบมาก นี่เป็นถนนคอนกรีตนะ เนี่ยแทบไม่มีเลยอ่ะ โอ้โหเจ๋งอ่ะ นี่ครับเร่งจาก 80 ขึ้นมานี่ใช้ นี่ power ขึ้นมาสุดนี่ขึ้นมา100แล้วแป๊บเดียวเอง ค่อนข้างไวครับ คือตอบสนองทันใจมาก ช่วงนี้ความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคันเร่งแซงเข้าไป นี่ฮะกดโอ้ power ขึ้นมาสุดเลย100แล้วครับ และนี่คือ 120 ครับ ขึ้นไวมากครับ แม่ชอบจริงๆความรู้สึกนี้ ถ้าเจอรอยต่อถนนมีเสียงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าขับด้วยความเร็วสูง ส่วนเสียงลมเนี่ย ถ้าเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป จะเริ่มมีได้ยินเสียงบ้างนะครับ แต่ว่าการทรงตัวนี้นิ่งมากๆครับ ไม่แพ้รถยุโรปเอาอย่างนี้ดีกว่า ที่วิ่งด้วยความเร็วสูงนะ ลอง test อัตราเร่ง0ถึง100นะครับ อยู่ในโหมดปกตินะ จริงๆเขามีโหมดให้เล่นด้วย Eco Normal Sport แต่เราตอนนี้อยู่ในโหมด Normal นะครับ ไปครับ0ถึง100นี่กดสุดเลย 60 70 80 90 100 ครับ นี่ทันใจดีนะ แล้วก็ขึ้นเนียนๆเลย ขึ้นแบบ smooth มาก นี่ 120 แล้ว ก็ตามที่กฎหมายกำหนดครับ ไม่เกิน ก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามาสู่ในส่วนของระบบช่วงล่างครับ เจอรอยต่อถนน เจอถนนแบบขรุขระ เจอฝาท่อ เฮ้ยเขาเก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีเลย เรียกได้ว่าเราแทบไม่รู้สึกสะเทือนนะครับ จะรู้สึกแต่น้อยมากนะครับ ด้านหน้าเขาเป็นอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น double wishbone นะครับ เป็นอิสระแบบปีกนกคู่ ทรงตัวดีทั้งวิ่งด้วยความเร็วสูง แล้วก็วิ่งความเร็วต่ำนี่ไม่ต้องห่วงเลย สบายๆเลยครับ ระบบเบรก ตัวนี้ นี่ฮะเบรกอยู่เบรก ดีงาม หัวไม่ทิ่มนะครับ ระบบ Regenerative Braking นั้นช่วยในแง่ของเวลาที่เราถอนคันเร่ง มันก็จะมีแรงหน่วงมาแต่น้อยนิดนิดเดียวครับ เพื่อที่จะปั่นไฟกลับเข้าไปสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนช่วยในการเบรกด้วย อีกหนึ่ง part สำคัญนะครับ นั่นคือการนั่งข้างหลังเพราะ Toyota Camry นั้นไม่ใช่แค่ว่าซื้อมาแล้วจะ ขับแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ บางครั้ง เราซื้อมาเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับเราก็จะนั่งทางด้านหลังด้วย แน่นอนครับสัมผัสแรกเลยคือความสบายครับด้านหลังเนี่ยค่อนข้างนุ่มแล้วก็สบายพื้นที่กว้างขวางมีม่านบังแดดหลังให้ด้วยมีแอร์3โซนนะและที่สำคัญนี่ครับที่เท้าแขนทางด้านหลังเฮ้จัดให้ครบและที่เท้าแขนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะมีปุ่มควบคุมด้วยเป็นปุ่มแบบระบบสัมผัสควบคุมแอร์เราสามารถเซตอุณหภูมิของแอร์ได้โซนนี้ อิสระต่างหากจากโซนทางด้านหน้านะครับแล้วก็เบาะนี่สามารถปรับได้ ขออีกทีนะครับ เลื่อนได้นะนี่จะให้เอนมากเอนน้อยอย่างไรจัดได้หมดนะครับรวมถึงสามารถควบคุมในส่วนของวิทยุอยากเปิดเพลงฟังเพลงความดัง control ตรงนี้ได้หมดนะครับถ้าวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับเสียงดังมากกว่าการที่เราเป็นคนขับนะครับ ผมขับด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเวลาอยู่ในตำแหน่งคนขับเนี่ย เสียงเบามากแต่พอมาอยู่ทางด้านหลังเนี่ย มีเสียงยางบนถนนให้ได้ยินชัดกว่าทางด้านหน้านะครับแต่ถ้าเปิดวิทยุมานี่สบายเลยส่วนเสียงของลมที่ อยู่ทางด้านหน้าไม่มีนะ จะมีแค่เสียงของยางบนถนนเท่านั้นครับมองมาที่ราคา 1,800,000 บาท ได้ความสบายแบบนี้ โอเคเลยนะครับถือว่าน่าซื้อน่าคบหามากแล้วถ้าความเร็วสูงๆล่ะเป็นยังไง ความรู้สึกตอนนี้ความเร็วประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเสียงดังกว่าเดิมนะเสียงยางบนถนนนี่ ได้ยินชัดขึ้นกว่าช่วงความเร็วประมาณ80นะครับเฮ้ยแต่ความสบายยังอยู่นะไม่ได้รู้สึกว่าเวียนหัวไม่รู้สึกโคลงตัวรถทรงตัวดีเกาะถนนนะครับนี่เสียงลมที่ปะทะกระจกหน้าจะได้ยินตอนที่ความเร็วเกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับช่วง120เนี่ยจะมีเสียงเบาๆขึ้นมาแต่ถ้าเกิน120เนี่ยเสียงจะค่อนข้างชัดนะครับแต่เสียงยางบนถนนกลับหายไปแฮะแปลกดีเหมือนกันมันน่าจะเป็นเรื่องของ resonance เป็นเรื่องของเสียงที่คลื่นความถี่ที่มันตัดกันพอดีนะครับ เสียงลมเนี่ยจะมาแทนเสียงของยางบนถนน ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับถ้าคุณเป็นผู้บริหารนะแล้วตั้งใจว่าซื้อรถคันนี้มาเพื่อนั่งเหมาะสมแล้วครับคันนี้ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับตอนนี้เฉลี่ยจากที่เราขับนะเรากดคันเร่งแบบหนักๆเนี่ย เฉลี่ยวิ่งทางยาวๆนะอยู่ประมาณ10 กิโลเมตรต่อลิตรแต่จากที่เราใช้งานในเมืองมานะครับในส่วนของ part การขับแบบสบายๆใช้งานในเมืองเนี่ยครับ ตัวเลขฟังแล้วก็ ไม่น่าเชื่อแต่มันคือ15 กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับวิ่งในเมืองประหยัดกว่าเพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราวิ่งในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนเป็นหลัก เครื่องยนต์จะไม่ได้รับบทบาทในการขับเคลื่อน จะขับน้อยมาก จะทำหน้าที่เพียงแค่ปั่นกระแสไฟเข้ามานะครับ ตัวเลขอัตราการบริโภคน้ำมันเวลาที่ใช้งานในเมืองจึงประหยัดกว่าเวลาที่เราขับออกนอกเมืองนั่นเองนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่เฮ้ยดีงามผมชอบขับง่าย ตัวรถไซส์ใหญ่ แต่กลับไม่ได้รู้สึกเทอะทะนะครับ สรุปแล้วเราชอบในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ที่มันนุ่มเนียน แล้วก็แรงได้อย่างที่ใจต้องการนะครับ บทสรุปส่งท้ายถ้าให้เปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Honda Accord Hybrid สารภาพตามตรงนะครับ ผมชอบ feeling การขับขี่ของเจ้า Camry มากกว่า และจุดเด่นของเขาคือความนุ่มนวลของระบบช่วงล่าง เฮ้ย ผมชอบ Camry มากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลของแต่ละท่านจริง ๆ นะครับ ว่าท่านชอบแบบไหนคันไหนมากกว่ากัน การตัดสินใจเลือกเนี่ยขึ้นอยู่กับหัวข้อที่ท่านให้ความสำคัญ อย่างผมให้ความสำคัญกับระบบช่วงล่าง และสมรรถนะในการขับขี่เป็นหลัก ดังนั้นผมขอเลือกเจ้า Camry Hybrid ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ